ค่ะสวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนทุกคนเข้ามาหรือยังคะ วันนี้เราวิชาประวัติศาสตร์ไทยนะคะเราจะมาพูดถึงเรื่อง วิเคราะห์ประเด็นสำคัญทางประวัติศาสตร์ วิเคราะห์ประเด็นสำคัญทางประวัติศาสตร์ ในเนื้อหานี้นะคะเราก็จะแบ่งออกเป็นแนวคิดเกี่ยวกับความเป็นมาของชนชาติไทย อันแรกนะอันที่สองอาณาจักรโบราณในดินแดนประเทศไทยและอิทธิพลที่มีต่อสังคมไทย การปฏิรูปการเมืองในสมัยรัชกาลที่ 5 การปฏิรูปการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะหรือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 บทบาทของสตรีไทย และก็บทบาทของพระมหากษัตริย์ ในการพัฒนาชาติไทย อันสุดท้ายอิทธิพลของวัฒนธรรมตะวันตก ที่มีต่อไทยนะคะ ในที่นี้นะคะคุณครูจะพูดถึง เรื่อง แนวคิดความเป็นมาอาณาจักรโบราณและก็จะพูดถึงวัฒนธรรมตะวันตกส่วนใน การปฏิรูปบ้านเมืองสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วก็ 2475 แล้วก็บทบาทสตรีไทยแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์นะจะ มีอยู่แล้วอยู่ในหนังสือนะคะเดี๋ยวเราไปทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ต่อนะคะ เอาแนวคิดความเป็นมา ของชนชาติไทยคนไทยมาจากไหนนะเคยได้ยินคำถามนี้ไหมลูก คนไทยมาจากไหน เรามาดูว่าถิ่นเดิมของชนชาติไทยอยู่ที่ไหนนะคะก็จะมีหลายหลายท่านที่มีแนวคิดต่างๆนานาแนวคิดแต่ละอย่างแต่ละแนวคิดเนี่ยก็จะมี หลักฐานมี มาสนับสนุนนะเพื่อให้แนวคิดของตัวเองเนี่ยมีความน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นนะถึง อาจจะใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ซึ่งเราได้ศึกษามาแล้วในบทที่2นะคะ แนวคิดอันแรกนะคะก็คือแนวคิดที่เชื่อว่าถิ่นเดิมของชนชาติไทยอยู่บริเวณเทือกเขาอันไต นะคะอยู่บริเวณเทือกเขาอันไต แนวคิดนี้ขุนวิจิตรมาตรานะคะท่านได้ บันทึกไว้ในหนังสือหลักไทยนะเขียนหนังสือหลักไทยขึ้น แล้วก็ สำหรับแนวคิดนี้ก็จะมีชาวต่างชาตินะที่มีความเห็นที่สอดคล้องก็คือนายลาคูเปอรีหรือลาคูเปอรี่นะคะ เชื่อว่าถิ่นเดิมของไทยเนี่ย กำเนิดอยู่บริเวณมณฑลเสฉวนของจีนตลอดจนแนวคิด ของ นักประวัติศาสตร์อีกท่านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นชาวต่างชาติก็คือหมอวิลเลียมคลิฟตันดอตนะคะ วิธีการนี้ยังเหตุผลยังสนับสนุนไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ยังล้าสมัยอยู่ พอแนวคิดนี้ได้รับความนิยมหรือความน่าเชื่อถือน้อยนะก็มีนักประวัติศาสตร์อีกท่านหนึ่งที่บอกว่า ถิ่นเดิมของไทยนะอยู่บริเวณตอนใต้และตะวันออกเฉียงใต้ของจีน ตลอดจนรัฐอัสสัมของอินเดียแนวคิดนี้นะคะซึ่งมี กรมพระยาดำรงราชานุภาพ นะคะกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งเป็น หลักเลยแนวคิดนี้ ท่านมีแนวคิดนี้มาจากการบันทึก ที่เขียนขึ้นของนัก หลักของหลักฐานจีนนะคะ รวมทั้ง ของ ดร.วิลเลียมเกตนีนะคะวิลเลียมเกตนีดร.เดวิดเค ไวอาร์ดและดร.บรรจบพันธุเมธาศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐ ณ นคร นะที่มีความคิดเห็นที่สอดคล้องกันว่า หลักฐานถิ่นเดิมของไทยน่าจะอยู่บริเวณตอนใต้และตะวันออกเฉียงใต้ของจีนนะตลอดเรื่อยลงมาจนถึงอัสสัมของอินเดียปัจจุบันนี้นะคะแนวคิดนี้ได้รับความน่าเชื่อถือมาก เพราะอะไรเพราะว่า ผู้คนยังมีวัฒนธรรมมีภาษา ที่แผ่กระจายอยู่ทั่วไปตามบริเวณที่ท่านได้ พูดก็คืออยู่ตอนใต้ของจีน ตะวันออกเฉียงใต้อยู่ทางบริเวณทาง ตอนใต้และตะวันออกเฉียงใต้ของจีนและตลอดจนรัฐอัสสัมของอินเดียนะคะ ต่อไปแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่ง นะคะแนวคิดนี้บอกว่า คนไทยไม่ได้อพยพมาจากไหนหรอกคนไทยก็อยู่ที่ประเทศไทยปัจจุบันนี้แหละ สำหรับแนวคิดนี้นะคะนายแพทย์สุดแสงวิเชียร ท่านได้ศึกษาโครงกระดูก มนุษย์นะยุคหินในสมัยนั้น นะที่พบที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ ในหนังสือที่ นายสุจินต์วงศ์เทศเนี่ยนะเขียนไว้ว่าคนไทยอยู่ที่นี่ นะคะ ทำไม ข้อสันนิษฐานนี้มาจากไหนข้อสันนิษฐานนี้มาจากว่า นายแพทย์ประเวศวสีเนี่ยวิจัยเรื่องเฮโมโกลบินอี ของ คนไทยนะ ว่า โครงกระดูกเนี่ยคนไทยไม่ได้ไปไหนหรอกคนไทยก็อยู่ที่นี่นั่นเองพบที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะที่บ้านเก่ากาญจนบุรีแล้วก็ แต่ความน่าเชื่อถือก็ยังไม่เพียงพอเพราะว่าศึกษาแต่กรุ๊ปเลือดนะศึกษาแต่กรุ๊ปเลือดเท่านั้น ต่อไป นะมีความคิดอีกท่านหนึ่ง นะบอกว่า ถิ่นเดิมของไทยเนี่ยอยู่บริเวณ หมู่เกาะแถบเส้นศูนย์สูตรของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะคะแนวคิดนี้มีความคล้ายคลึงกัน ของผู้คนภาษากรุ๊ปเลือดระหว่างคนไทยกับผู้คนที่อยู่บริเวณ แถบหมู่เกาะบน แถบเส้นศูนย์สูตรนะอย่างเช่น อินโดนีเซียฟิลิปปินส์คาบสมุทรมาลายู นะคะผู้เสนอแนวคิดนี้ก็คือนายรูธเบเนดิกต์ นะท่านบอกว่า จากวิธีการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยนะพบว่าหลักฐานที่สนับสนุน ก็ยังตรวจแค่กรุ๊ปเลือดอย่างเดียวนะคะ ตรวจกรุ๊ปเลือดเพราะว่าหลักฐานเนี่ยมันต้องใช้หลักฐานหลายอย่าง ฉันจะบอกว่า กรุ๊ปเลือดมีความคล้ายคลึงกันหรืออยู่บริเวณเดียวกันสันนิษฐานว่าเป็นคนไทยเนี่ย นะความน่าเชื่อถืออาจจะน้อยนะคะ เรามาดูอาณาจักรโบราณในดินแดนประเทศไทยที่มีต่อสังคมไทยนะคะ อาณาจักรโบราณในดินแดน อาณาจักรต่างๆเนี่ย เดิมนะคะที่คนไทยอาศัยอยู่ก็จะมี พวก ชนชาติอื่นๆหรือพวกขอพวกอะไรเนี่ยอาศัยอยู่ก่อนหน้านั้นเรารู้ได้ยังไง นะคะดินแดนไทยเนี่ยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรต่างๆดังปรากฏหลักฐานทางโบราณคดีเช่น จารึกจดหมายเหตุจีนนะ อย่างไรก็ดีข้อมูลเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ชัดเจนนะยังต้องอาศัยการศึกษาค้นคว้าอีกต่อไปนี่คือหลักฐานที่บ่งบอกว่า ก่อนที่ไทยจะมาอาศัยอยู่เนี่ย นะคะก็จะมีชนชาติอื่นอาศัยอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับอิทธิพลของอาณาจักรโบราณที่มีต่อสังคมไทย นะอิทธิพล แน่นอนอาณาจักรอื่นๆน่ะ ที่เคยมี อยู่ก่อนหน้าแล้วก่อนหน้านั้นแล้วก่อนที่ไทยจะมาอยู่นะคะ เราก็จะได้ รับอิทธิพลจากอาณาจักรต่างๆนะอย่างเช่นด้านความเชื่อหรือศาสนานะคะ การนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูและการนับถือพุทธศักราช ขออภัยกับพุทธศาสนานะคะ ด้านรูปแบบการปกครองนะคะ ระบอบพระมหากษัตริย์ การปกครองแบบมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอย่างนี้นะคะ พิธีกรรมเกี่ยวกับการยกย่องพระมหากษัตริย์ หรือแบบ สมมุติเทพอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนทางด้านภาษาและกฎหมายเราก็จะมีภาษาบาลีสันสกฤตและก็กฎหมายมังรายศาสตร์ นะคะที่เราได้รับอิทธิพลมาจากอาณาจักรเดิมนะคะที่เรามาอยู่ ศิลปกรรมเช่นเจดีย์พระพุทธรูปธรรมจักรปรางหินเสมาหินนะอันนี้เป็นอิทธิพลของอาณาจักรเดิมที่มีอยู่แล้วก่อนที่เราจะ มาอยู่ นะก่อนที่เราที่จะมาอยู่ต่อไป นะ อีกอันนึงก็คืออิทธิพลของวัฒนธรรมตะวันออก ทางด้านคติธรรมคติธรรมเกี่ยวกับพุทธศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี ประเพณีราชสำนักวรรณกรรม ส่วนใหญ่พวกนี้จะปรากฏทาง ด้าน รับมาจากทางด้านศาสนานะก็จะมาแบ่งออกเป็นประเพณีวัฒนธรรมวรรณกรรมศิลปกรรมอะไรต่างๆนะคะ มาดูตัวอย่างอิทธิพลของวัฒนธรรมตะวันตกก็จะมี การปกครองนะการปกครองระบอบประชาธิปไตย แบบเศรษฐกิจ ทุนนิยม เสรีภาพ สิทธิความเสมอภาคในสังคมไทยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอันนี้เราได้รับอิทธิพลจากชาติตะวันตก ส่วนทางวัฒนธรรมตะวันออกเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคติความเชื่อประเพณีหรือ ศาสนาอาจจะออกมาในรูปของ วรรณกรรมหรือ โบราณสถานโบราณวัตถุ นะคะที่บ่งบอกถึง คติธรรมต่างๆนะความเชื่อ สำหรับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ให้ลูกนักเรียนเนี่ยทบทวนแล้วก็ดูอีกครั้งหนึ่ง นะช็อตโน้ตไปด้วย แล้วก็ส่งคุณครูนะคะ เอาตามที่ตัวเองเข้าใจสำหรับวันนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะคะขอสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ